ไม่เจอ ฮะ เอาใหม่ครับ <coughs> พอครับ <coughs> ขอกล่าวเป็นกลอน นะอวยพรเกริ่นกล่าวให้พี่น้องชาวพุทธเราหญิงชายที่สร้างกุศลร่วมบุญทุกสายเนทำกันมากมายได้บารมีใจบุญสุนทาน นางเอิง นะสืบสานพระธรรมผู้ใดน้อมนำในคำสอนนี้